แต่ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็ ขอหยิบยก ไมค์ตรงนี้ให้กับท่านอาจารย์ ยะฟัร รื่นพิทักษ์นะครับซึ่งเป็นนักวิชาการของ ช่องอันนัสทีวีนะครับจะเป็นผู้ที่อ่านคุตุบะห์นะครับ คุตุบะห์ตุลนิกะฮ์นะครับระหว่างคุณไซฟาและคุณไอมี่นะครับก็เรียนเชิญท่านอาจารย์ยะฟัรบิสมิลลาห์
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد فاتقوا الله عباد الله فاتقوا الله حق التقوى فقد قال تبارك وتعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านมีศรัทธามั่น มีความยึดมั่นในเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกๆท่านครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับและถือเป็น วาระที่ดีงามนะครับที่เราได้มีโอกาสมาเป็นสักขีพยานให้กับคู่บ่าวสาวที่จะเกิดขึ้นอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ สิ่งที่ผมเองอยากจะฝากกับท่านคู่บ่าวสาวในวันนี้คุณไซฟานนะครับแล้วก็คุณเจ้าสาวในวันนี้ตลอดจนพี่น้องผู้มาร่วมงานนะครับทางญาติของเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวทุกๆคน สิ่งที่เราควรจะต้องตระหนักและสิ่งที่เราควรจะต้องคิดคำนึงอย่างสม่ำเสมอนั่นก็คือการที่เรานั้นจำเป็นจะต้องทำให้บ้านของเรา หรือว่าคู่บ่าวสาวใดก็แล้วแต่ที่ได้มีโอกาสในการที่อัลลอฮ์ได้กำหนดให้เขานั้นได้มีคู่และได้เป็นคู่เคียงกันเนี่ยนะครับให้เรานั้นสร้างให้เป็นครอบครัวมุสลิมะ ครอบครัวมุสลิมะก็คือครอบครัวโดยใช้หลักการของศาสนาในการดำรงชีวิตและแน่นอนเหลือเกินองค์ประกอบที่สำคัญที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องรู้ต้องเข้าใจเช่นเดียวกันนั่นก็คือความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เราได้มาใช้ชีวิตคู่ในวันนี้จะครอบครัวใหม่หรือครอบครัวเก่าก็แล้วแต่ ล้วนแล้วแต่เป็นตักดีรหรือเป็นกำหนดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กำหนดให้กับเราวันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้กับคุณไซฟานให้ได้ทำหน้าที่ในฐานะคนที่เป็นบุคคลที่จะเป็นผู้นำครอบครัวต่อไป เพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้บอกได้กล่าวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโดยที่พระองค์นั้นได้ทรงตรัสว่าวะมินอายาติฮิอันคอละกะกุมมินอันฟุซิกุมอัซวาจาลิตัสกุนูอันลิตัสกุนูอิลัยฮา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสได้ทรงบอกกล่าวว่า นั่นก็คือว่าและด้วยส่วนหนึ่งจากเครื่องหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้สร้างให้มนุษย์นั้นได้อยู่ในดุนยาแห่งนี้นั่นก็คือได้สร้างให้มาเป็นคู่กันด้วยกับตัวของเขาเองหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้สร้างผู้หญิงมาจากเป็นส่วนหนึ่งของผู้ชายเพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่คนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวหรือคุณไซฟานหรือคนอื่นก็แล้วแต่ที่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวจะต้องมีความเมตตาและก็จะต้องให้อภัย แล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอดทนดังเช่นคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็แล้วแต่ที่เรานั้นจะดัดเธอหรือทำให้เธอนั้นตรงดังเช่นความต้องการของเราบางครั้งมันก็อาจจะเกิดสิ่งที่ไม่ดีไม่งามได้หมายถึงการที่จะต้องเดินกันไปคนละทิศคนละทางโดยเหตุดังกล่าวนี้เองท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ขอร้องจึงได้พูดกับเราให้เรานั้นได้รู้ว่าสิ่งที่เราควรจะได้สิ่งที่เราควรจะต้องสร้างครอบครัวนั่นก็คือเราะห์มะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีครอบครัวใดในดุนยานี้ที่ไม่ต้องการเราะห์มะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่ผมได้พูดในตอนต้นนั่นก็คือสร้างครอบครัวให้มีหลักการศาสนาสร้างครอบครัวให้ใช้การศาสนาหรือเรื่องราวของศาสนาเป็นหลักในการดำรงชีวิตท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเมื่อชายคนหนึ่งหรือ หัวหน้าครอบครัวคนหนึ่งถ้าเขาได้ตื่นขึ้นมาละหมาดกิยามุลเลนหลังจากที่เขาละหมาดเสร็จสิ้นแล้วให้เขานั้นปลุกภรรยาของเขาหรือคู่ชีวิตของเขาขึ้นมาละหมาดด้วยถ้าหากว่าเธอปฏิเสธให้ใช้น้ำเนี่ยพรมไปที่หน้าของเธอหรือลูบไปที่หน้าของเธอในในตอนต้นของหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ารอฮิมัลลอฮุมรออัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ความเมตตาเกิดขึ้นกับครอบครัวนั้นๆนี่คือประการแรกที่ผมอยากจะบอกให้กับพวกเรานั้นได้รู้ว่าสร้างครอบครัวด้วยหลักการของศาสนา เราก็จะได้เราะห์มะห์ความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านในเรื่องราวที่เรานั้นเคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้างด้วยการที่เราเลือกภรรยาหรืออยากจะบอกว่าคู่สามีคู่ภรรยาหรือว่าคุณไซฟานและก็คู่ชีวิตของเขาในวันนี้ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่เรียนศาสนาทั้งสิ้นโดยเหตุนี้เองนะครับในเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่เรานั้นได้ยินได้ฟังกันมาบ้างท่านอุมัรอิบนุอับดุลท่านอุมัรอิบนุคอฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุเคยเลือกลูกสาวของเคยเลือกลูกสะใภ้ของตัวเองเนี่ยนะครับด้วยกับผู้หญิงจนๆคนหนึ่งแต่ผู้หญิงจนๆคนนั้นเป็นคนที่มีศาสนาครั้งเมื่อท่านอุมัรเนี่ยนะครับได้เคยเดินตระเวนในยามค่ำคืนปรากฏว่า ในขณะที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังพูดคุยสนทนากับแม่ของเธอก็ปรากฏว่าเธอนั้นทำหน้าที่ในการที่จะนำนมเนี่ยไปขายในยามเช้านะครับแม่ก็บอกว่าเติมน้ำไปหน่อยเพื่อที่จะให้จำนวนนมเนี่ยมันมากขึ้นผู้หญิงคนนั้นเขาก็พูดออกมาเธอเป็นมุสลิมะที่ดีงามมุสลิมะที่มีความตักวาต่ออัลลอฮ์เธอก็บอกว่าท่านอุมัรอิบนุคอฏฏอบได้ประกาศให้เป็นกฎหมายกับพวกเรานะว่าห้ามเติมน้ำเข้าไปในนมเพราะว่าผู้คนเนี่ยเขาอาจไม่ไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ แม่ของ หญิงสาวคนนั้นก็บอกว่าอุมัรอยู่กับเราเหรอตอนนี้อุมัรเห็นการกระทำของเราตอนนั้นหรือผู้หญิงคนนั้นก็ตอบว่าอุมัรตอนนี้ไม่เห็นเราหรอกแต่ว่าพระเจ้าของอุมัรนั้นได้ยินการทำได้เห็นได้ยินการกระทำของเราด้วยเหตุดังกล่าวนี้เองนะครับท่านอุมัรอิบนุคอฏฏอบเนี่ยนะครับได้กลับมาสู่ขอผู้หญิงคนนี้นะครับให้เป็นภรรยาของลูกชายของท่านก็คือท่านอาซิมอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาปรากฏว่าด้วยความดีงามแบบนี้เองด้วยการคัดเลือกภรรยาที่มีศาสนาสามีที่มีศาสนานี่นะครับทำให้ท่านอุมัรอิบนุคอฏฏอบมีเหลนคนหนึ่งซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นคอลิฟะห์ท่านที่ห้าคือท่านอุมัรอิบนุอับดุลอาซีซ รอฮิมะฮุลลอฮ์เพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้นะครับพี่น้องเรื่องราวของการมีศาสนากับการสร้างครอบครัวมันเป็นของคู่กันและมันไม่สามารถที่จะแยกแยะออกจากกันได้เลยปัญหาทั้งหลายในดุนยานี้ที่เกิดขึ้นมันจะเป็นปัญหาที่เล็กน้อยถ้าคนที่แต่งงานทุกคู่รู้ว่าศาสนานั้นสำคัญขนาดไหนประการที่สองที่ผมอยากจะพูดคุยกับพี่น้องในวันนี้แล้วก็น่าจะเป็นประการท้ายๆนะครับนั่นก็คือให้เรานั้นได้ใช้จรรยามารยาทในการดำรงชีวิตในชีวิตคู่ของเราชีวิตคู่อาจจะไม่สามารถที่จะเดินไปได้ชีวิตคู่อาจจะไม่สามารถที่จะสมดุลได้หรือว่าสามารถที่จะ เรียกว่าดังเช่นเช่น อยู่ดังเช่นเช่นคนที่เป็น คนที่เป็น คุณตาคุณยายของเราหรือว่าคนที่อยู่คู่กันจนกระทั่งยาวนานเนี่ยนะครับอันเนื่องมาจากว่าบางครั้งก็ขัดก็เขาเรียกว่าอาจจะไม่ไม่ไม่สอดคล้องกันหรือว่าอาจจะไม่ทำดีต่อกันโดยเฉพาะชีวิตคู่ในบ้านโดยเฉพาะเรื่องราวของมารยาทบางคนอาจจะมีมารยาทภายนอกบ้าน ภายนอกเนี่ยตัวเองมีมารยาทที่ดีเป็นคนนอบน้อมถ่อมตนเป็นคนดีงามพูดจาไม่ว่าจะเป็นทั้งคู่บ่าวสาวหรือใครก็แล้วแต่แต่เวลาอยู่ในบ้านเราอาจจะต้องใช้คำพูดที่ดีเช่นเดียวกันหรือเราอาจจะต้องใช้มารยาทในบ้านของเราเช่นเดียวกันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับการร้องทุกข์จากเหล่าบรรดาภรรยาทั้งหลายของเหล่าบรรดากุเรชเนี่ยนะครับเขาเหล่านั้นเป็นคนที่ข่มเหงภรรยาเขาเหล่านั้นใช้คำพูดที่ไม่ดีไม่งามท่านนบีได้ประกาศบนมิมบัรบอกว่าคอยรุกุมลีอะฮริกุมคอยรุกุมลีอะฮริกุมวะคอยรุกุมลีอะฮริกุมวะอานะคอยรุกุมลีอะฮลีคนที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านทั้งหลายต้องดีในบ้านของท่านคนที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านทั้งหลายต้องดีในบ้านของท่านคนที่ดีที่สุดในหมู่ของพวกท่านทั้งหลายต้องดีในบ้านของท่านและฉันคือรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดีที่สุดในบ้านของฉันเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นหะดีษที่คอยปลุกคอยเตือนเราคอยบอกกล่าวเราว่าเราต้องใช้มารยาทในบ้านของเราในการใช้ชีวิตคู่ของเราแล้วตอนนี้ไซฟานหรือว่าเจ้าสาวเองเนี่ยนะครับก็มีภาระอันมากขึ้นนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นญาติทางด้านฝั่งเจ้าบ่าวญาติทางด้านฝั่งเจ้าสาวที่ถือว่าเราจะต้องเป็นเครือญาติกันจะต้องทำดีต่อกันและกันและจะต้องมีมารยาทซึ่งกันและกันนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกล่าวเช่นเดียวกันสุดท้ายปลายทางนะครับพี่น้องในวันนี้อยากจะให้คู่บ่าวสาวในวันนี้ได้ให้อภัยซึ่งกันและกันโดยเฉพาะเรื่องราวในดุนยาทั้งหลายไม่มีใครในดุนยานี้ที่ทำดุนยาอย่างสมบูรณ์เรื่องราวในการดำรงชีวิตในดุนยามีข้อบกพร่องอย่างแน่นอนไม่ว่าเราจะหากินเราจะมีเงินดาวเงินเดือนหรือเราจะมีความพร้อมขนาดไหนแต่วันนี้เราก็ได้เห็นว่าตัวอย่างของสิ่งที่ท่านนบีนั้นบอกกล่าวว่าบุคคลใดก็แล้วแต่คนหนุ่มสาวคนใดก็แล้วแต่ที่ไม่มีความพร้อมให้เขาถือศีลอดไปแต่คู่ของไซฟานในวันนี้น่าจะเป็นคู่ที่มีความพร้อมในเรื่องราวของดุนยาอยู่แล้วและในเรื่องของศาสนาด้วยซ้ำเพราะทั้งคู่ก็ได้เรียนศาสนาเช่นเดียวกันเหลือแค่ว่านำเรื่องราวของศาสนามาใช้ในครอบครัวและในสังคมหรือในองค์เขาเรียกว่าในพี่น้องของตัวเองเท่านั้นเองนะครับสิ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของดุนยาจะต้องให้อภัยซึ่งกันและกันและมองดุนยาเป็นเรื่องเล็กน้อยมองศาสนาเป็นเรื่องใหญ่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไม่ว่าคู่ชีวิตใดก็แล้วแต่นะครับได้บอกว่า คนที่เป็นสามีคนหนึ่งอย่าได้โกรธอย่าได้เกลียดภรรยาของเขาคำว่าอย่าได้โกรธอย่าได้เกลียดก็คงเป็นเรื่องราวของดุนยา ก็คือเรื่องหนึ่งเรื่องใดที่ภรรยาของเราอาจจะทำแล้วมันไม่ค่อยจะสบอารมณ์เราเท่าไหร่มันอาจจะดูแล้วไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับท่านนบีมองในสิ่งที่ลึกไปกว่านั้นอีกนะครับท่านนบีบอกว่าอินกะริฮะมินฮาคูลูกันรอดียามินฮาอาคอรหากว่าเธอท่านเนี่ยอาจจะรังเกียจไม่ชอบเรื่องหนึ่งเรื่องใดของเธอมันต้องเจออย่างแน่นอนคุณไซฟานก็ต้องเจอภรรยาในอนาคตหรือว่า เจ้าสาวในวันนี้ที่จะเป็นภรรยาของไซฟานก็ต้องเจออย่างแน่นอนก็ต้องไม่ชอบส่วนหนึ่งส่วนใดของไซฟานบ้างไซฟานก็อาจจะไม่ชอบในส่วนหนึ่งส่วนใดบ้างสิ่งที่นบีสอนอินตาริฮามินฮาคุลุกันหากว่าไม่ชอบสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากเธอเนี่ยนะอาจจะเป็นเรื่องของดุนยาเธออาจจะบกพร่องบ้างเรื่องนู้นเรื่องนี้รอดียามินฮาอาคอรให้มองในส่วนอื่นที่เธอมีความดีอยู่ และชีวิตคู่มันก็จะพากันไปได้ชัยฏอนก็จะห่างไกลจากสถาบันครอบครัวเพราะชัยฏอนมันมีหน้าที่อย่างเดียวทำให้คนเนี่ยได้หย่าร้างกันทำให้คนนั้นได้เลิกลากันทำให้สังคมหรือสถาบันที่เป็นพื้นฐานของอิสลามนั้นได้พังลงไปเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะขอดุอาให้กับคู่บ่าวสาวในวันนี้นะครับและมีดุอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมอยากจะให้พี่น้องทั้งหลายได้ขอดุอาหลังจากเสร็จเสร็จสิ้นในการพิธีอักดุนนิกาห์นะครับบารักัลลอฮุละกะวะบารักะอะลัยกะวะญะมะอะบัยนะกุมาฟิลค็อยรี ครั้งนะครับใครที่ยังอ่านไม่ได้หรือว่าอาจจะอ่านได้ก็แล้วแต่นะครับบารักัลลอฮุละกะวะบารักะอะลัยกะวะญะมะอะบัยนะกุมาฟิลค็อยรีบารักัลลอฮุละกะวะบารักะอะลัยกะวะญะมะอะบัยนะกุมาฟิลค็อยรี วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เดี๋ยวเราลอคอยเราขอบคุณท่านอาจารย์นะครับซึ่งเป็นผู้ที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับคุณสายฟ้าและคุณไอวี่นะครับก็ต่อไปก็จะเป็นพิธีอักนิกานะครับโดยคุณพ่อของ คุณไอวี่นะครับ บางอับดุลลตีฟนะครับยันจารักนะครับซึ่งเป็นพ่อเราจะเป็นคนนิกานะครับก็เรียนเชิญครับผม
บิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ผมอับดุลละตีฟ นิกาห์นางสาวไอมี่ ยัญญลักษณ์ให้กับท่านไซฟาน โดยกับมหัดที่ตกลงกันไว้
ข้าพเจ้ารับนิกะฮ์นางสาวอัยมี่ ยัญญลักษณ์ ด้วยกับมะฮัรที่ตกลงกันไว้ ต่อเดี๋ยว
ยาเขียน
ซ้อม
สักทีไหม
ได้นะ
ได้แล้ว
ใครพูดเนี่ยไม่ใช่หรอก
เชฟดูนี้ชัดไหมเมื่อกี้ไม่ชัดไม่ชัดได้เอาอีกรอบ
ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบไม่ได้
ขออีกรอบขออีกรอบหนึ่งอ้าว
ด้วยกับมาฮัดที่ตกลงกันไว้ด้วย
ไอ้นี่ดูไทยบอก
บอกด้วยกับมาฮัดที่ตกลงกันไว้
ขออีกรอบนะว่ามันชัดเลย บิสมิลลาห์
บิสมิลลาห์ผมอับดุลละตีฟเอ่อ เป็นบิดาของไอมี่ยัญญลักษณ์ เอ่อนิกาห์นางสาวไอมี่ให้กับท่านไซฟาน ด้วยกับมาที่ตกลงกันไว้
ข้าพเจ้ารับนิกะฮ์นางสาวไอมี่ จัญญลักษณ์ ด้วยกับมะฮัรที่ตกลงกันไว้